เอ็มร้อยห้าสิบ ศึกเจ้ามวยไทย สุดยอดมวยมันทางช่องสามสนับสนุนโดยยางแม็กซิส ปูนกาวยาแนวตราจระเข้ กรดซิลิคอนของฟุกเทียนกรุ๊ป
กว่า ยี่สิบ ปีที่ Isuzu ได้สนับสนุนกีฬามวยไทยและได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้เกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะตระหนักดีว่ากีฬามวยไทยคือศิลปะป้องกันตัวอันทรงคุณค่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่อยู่ในหัวใจและสายเลือดของคนไทย เริ่มด้วยการสนับสนุนศึก Isuzu คัพสุดยอดการแข่งขันมวยไทยระดับตำนานที่จัดมากว่า ยี่สิบ ปี และต่อยอดด้วยการสนับสนุนโครงการนาตะมวยไทยการแสดงท่วงท่าประกอบเพลงโดยใช้ลีลาการต่อสู้แม่ไม้มวยไทยมาประยุกต์ให้เข้ากับจังหวะเพลงซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการรักชาติรักมวยไทยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนรุ่นใหม่เกิดความรักและหวงแหนในศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวอันเป็นมรดกของชาติ ตามมาด้วยการสนับสนุนไทยไฟท์การแข่งขันมวยไทยระดับนานาชาติที่ประสบความสำเร็จได้รับกระแสตอบรับอย่างดียิ่งตั้งแต่ปีแรกโดยในแต่ละไฟท์มีผู้เข้าชมอย่างล้นหลาม และยังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลให้เป็นหนึ่งในโครงการเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทย Isuzu จึงยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมโครงการอันยิ่งใหญ่นี้ที่ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐบาลและเอกชนร่วมมือกันทำให้กีฬามวยไทยสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยมากยิ่งขึ้นในฐานะกีฬาระดับโลก เรา Isuzu ภูมิใจที่แชมเปี้ยนมวยไทย Isuzu คัพครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยเข้าร่วมชิงชัยกับนักมวยไทยจากนานาประเทศทั่วโลกในไทยไฟท์ปีนี้เพื่อยืนยันความเป็นต้นตำรับของประเทศไทยในฐานะเจ้าของสุดยอดศิลปะการต่อสู้ที่สวยงามและอันตรายที่สุดแขนงหนึ่งของโลก และใครจะเป็นแชมป์ Isuzu คัพที่ได้ครอบครองรางวัลปิกอัพซุปเปอร์อัจฉริยะยอดประหยัดน้ำมัน Isuzu ดี แม็กซ์ Spark Super Titanium ใหม่และเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สองล้านบาทพร้อมเป็นตัวแทนประเทศไทยในการชิงแชมป์มวยไทยระดับโลกในศึกแห่งศักดิ์ศรีไทยไฟท์ประจำปี สองพันสิบเอ็ด วันนี้ได้รู้กัน ฝ่ายแดงเข้ม ศิษย์สองพี่น้อง ปะทะฝ่ายน้ำเงิน Nopparat Keatkhamtorn
ท่านผู้ชมที่เคารพครับนั่นคือความยิ่งใหญ่ของศิลปะแม่ไม้มวยไทย กับก้าวสำคัญในการตอกย้ำความยิ่งใหญ่แห่งมวยไทยและความเป็นไทยครับให้ทั้งโลกนั้นได้รับรู้ครับก็มาถึงช่วงเวลาอันสำคัญแล้วนะครับอย่าลืมว่านั่นคือเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ของบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลจำกัดครับในการสืบสานตำนานมวยไทยครับและมาถึงครั้งนี้เป็น คู่ชิงชนะเลิศนะครับเดิมพันกันด้วยศักดิ์ศรีตำแหน่งแชมเปี้ยนครับครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับใครจะก้าวเข้าไปสู่สังเวียนอันดับโลกผมขออนุญาตทบทวนรางวัลของผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศครับ ผู้ชนะเลิศในศึก Isuzu ซูเปอร์ไทเทเนียมครั้งนี้จะได้รับรางวัลมากมายครับ อาทิเข็มขัดแชมป์ Isuzu ครับครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด รถปิกอัพรุ่นยอดนิยม Isuzu D-Max Super Isuzu D-Max Spark Super Titanium ใหม่ครับจาก Isuzu หนึ่งคัน เงินรางวัลสดๆครับหนึ่งล้านบาทนะครับ และที่สำคัญก็คือการต่อยอดได้ไปเป็นตัวแทนประเทศไทยชกในศึกไทยไฟท์ สองพันสิบเอ็ด ดังที่ได้กล่าวมาแล้วครับส่วนรองชนะเลิศจะได้รางวัลเงินสด ห้าแสน บาทผู้ชมทางบ้านยังสามารถร่วมลุ้นทายผลนะครับแชมป์ Isuzu คัพครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นรางวัลทองคำมูลค่ากว่า สองแสน บาทรางวัลที่หนึ่งนั้นทองคำแท้หนัก ห้า บาทนะครับเดี๋ยวเราจะทำการจับสลากแจกรางวัลครับบัดนี้มาถึงเวลาสำคัญแล้ว ฝ่ายแดงก็คือเข้มศิษย์สองพี่น้องครับ และน้ำเงิน Nopparat Keatkhamtorn ครับโอกาสนี้ผมใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญมิสเตอร์ฮิโรชินาคางาวะประธานบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลจำกัดได้กรุณาขึ้นกล่าวเปิดการแข่งขันและมอบพวงมาลัยนะครับเป็นกำลังใจให้กับนักมวยทั้งคู่ครับใช่ครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลส์จำกัดขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย ไทยทีวีสีช่องสาม และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ช่วยสนับสนุนศึก Isuzu คัพครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยดีตลอดมา และขอขอบคุณ ผู้ชมทุกท่าน ที่ให้ความสนใจ ศึก Isuzu คัพอย่างมากด้วย เราภูมิใจอย่างยิ่ง ที่แชมเปี้ยนศึก Isuzu คัพจะเป็นตัวแทนของประเทศไทย ในศึกมวยไทยระดับโลก ไทยไฟท์ เพื่อความก้าวหน้าของ มวยไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย หวังว่าทุกท่านจะให้การสนับสนุนศึก Isuzu คัพตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานได้มอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจกับนักมวยทั้งคู่ครับ มิสเตอร์ฮิโรชินาคางาวะนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับมวยรอบ Isuzu คัพนั้นถือได้ว่าเป็นยอดปรารถนาของคนที่เกิดมาเป็นนักมวยทุกคนนะครับเพียงแค่ได้คัดเลือกเข้าร่วมการแข่งขันก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติอันสูงส่งของตัวเองแล้วครับแต่ถ้าใครก้าวไปถึงฝั่งฝันสามารถคว้าแชมป์ มวยรอบ Isuzu ในแต่ละครั้งได้นั่นถือว่าเป็นสุดยอดของ นักมวยในยุคนั้นๆและก็เป็นความปรารถนาของนักมวยทุกคนครับ ศึก Isuzu คัพซูเปอร์ไทเทเนียมครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด มาถึงนัดชิงชนะเลิศครับฝ่ายแดงเมื่อเช้านี้ มา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปด ปอนด์นะครับก็ต่ำกว่าพิกัดเพราะว่าพิกัด พิกัดกันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์ครับเป็นนักชกจาก วาปีปทุมมหาสารคามครับฉายาคือมนุษย์หินเข้มศิษย์สองพี่น้อง อีกฝากหนึ่งของประเทศไทยครับมาจากอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับเมื่อเช้าน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดแปด ครับก็ลด ศูนย์จุดแปด ปอนด์ครับเขาคือขุนเข่าปักอก Nopparat Keatkhamtorn กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณพิจิตรพรหมคงครับเอาละครับนาทีระทึกใจจะเริ่มณบัดนี้ขอบคุณครับ
หัวจุกจำบูนมีสามสูตรนะครับ สูตรขยันริกผสมกล้วยหินน้ำผึ้งป่าแล้วก็สารอาหารที่มีคุณภาพ สูตรอินเซตครับผสมแมลง ตัวอ่อนนกกินแล้วร้องเล่นเต้นริกนะครับแล้วก็สูตรถ่ายขนครับเหมาะสำหรับนกกรงหัวจุกที่กำลังถ่ายขน บ้านพี่อุ้มเรือนพี่ตองครับ อัมพวารีสอร์ทบริหารงานโดยโกตองและเจ๊อุ้มรัชนีเพิ่มพูนพาณิชย์อย่าลืมครับไปอัมพวาแวะบ้านพี่อุ้มเรือนพี่ตองนะครับ และสุดยอดเทคโนโลยีครับมั่นใจทุกเส้นทางกับอุปกรณ์แก๊สรถยนต์เวอร์ซุส พร้อมศูนย์บริการทั่วประเทศครับศูนย์ สอง แปด เก้า สอง ห้า เจ็ด ห้า ห้าครับขอบคุณบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทครับผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ช่วงล่างรถยนต์ซาโอมา บี เค พี และช่วงรถยนต์พารากอนโดยคุณปานวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์ครับ แล้วก็ต้องเรียนว่ายางมอเตอร์ไซค์ เอ็น ดี หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับยางอึดของมืออาชีพอึดทนนานถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรบริษัทไทยเรียนโฟรเซนโปรดักต์จำกัดครับผู้ผลิตปลากระป๋องและซอสมะเขือเทศตราสีเหล็ก ยาน้ำมันกวางลุงครับบรรเทาอาการคัดจมูกวิเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียวสดชื่นเครื่องดื่มสมอินซัมครับเครื่องดื่มผสมสมและน้ำผึ้งดื่มง่ายได้ประโยชน์ของดีของทุกคนปูกระเบื้องห้องน้ำห้องครัวและเลไปบ้านทุกครั้งปูด้วยกาวเซเบนเบเวอร์ไททูอินวันถุงเดียวทั้งเหนียวทั้งกันซึมปูทับกระเบื้องเดิมได้เลยสิบสามเหรียญเป็นทั้งโรงแรมและที่พักครับอาหารมีหลายชนิด สาขาโรงแรมทองพูนรองเมืองซอยสี่โดยคุณสมชายนิตินวกุลขนมจีนพอสอทอครับเส้นสายเหนียวนุ่มไม่มีวัตถุกันเสียต้องขนมจีนพอสอชอกาแฟวันแฟนกาแฟสำหรับท่านชายหาซื้อได้ที่ศูนย์ สอง เก้า สาม เจ็ด สี่ สาม สาม สามบริษัทสำริดออโต้พาร์ทเป็นผู้นำด้านแหนบรถยนต์ทุกชนิดและอุปกรณ์เพื่อการเกษตรจานไถใบมีดใบดันดินคุณภาพเยี่ยมมากกว่าห้าสิบปีคาร์ดิเยนเบนครับเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายประวัติทั้งคู่คุณหมึกเชิญครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ นักชกฝ่ายแดงเข้มศิษย์สองพี่น้อง น้ำหนักชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ดจุดแปด ชื่อจริงสุรศักดิ์เป็นนักชกจากอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามชกมาทั้งหมด เก้าสิบห้า ครั้งตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครั้งสุดท้ายชนะเทคนิคเกิลยกเอายกสี่ประกายแสงสิทธิ์อที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมีที่มาทีธรรมาชีวะเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะส่วนน้ำเงิน Nopparat Keatkhamtorn เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดแปด ลดไปจุดแปดปอนด์ชื่อจริง Nopparat ชมศรีวงศ์เป็นนักชกจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชชกมา เก้าสิบ ครั้งตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีครั้งสุดท้ายชนะคะแนนเดินชนเล็กสสนิยมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมีจากแกระวีรวัฒน์ ชูกรเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะเชิญคุณสมิงขาวครับ
ท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้ก็ต่อยกันมาห้าครั้งแล้วนะครับเพราะว่า Kem ชนะสามแล้วก็ Nopparat ชนะสองก็วันนี้พันลูกข้าวเหนียวคือ Kem มหาสารคามนะครับส่วน Nopparat นี่ทุ่งสงทักษิณก็แดนสตอนะครับคนละภาคฝ่ายแดงยี่สิบเจ็ดน้ำเงินยี่สิบแปดครับ
ไปดูสถิติห้าครั้งที่เคยเจอกันมานะครับยี่สิบสามพฤษภาคมห้าสิบ Nopparat ชนะคะแนน Kem ที่เวทีมวยราชดำเนินครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ครั้งที่สองที่ชกกันครับเจ็ดกุมภาพันธ์ห้าหนึ่ง Nopparat ครับชนะคะแนน Kem ศิษย์สองพี่น้องต่อน้ำหนักสามปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบกับหนึ่งร้อยสามสิบสามที่เวทีมวยราชดำเนิน ครั้งที่สามครับ วันที่ห้าพฤษภาคมห้าหนึ่ง Nopparat Keatkhamtorn แพ้น็อก Kem ศิษย์สองพี่น้องยกที่สองครับหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่สี่ Nopparat แพ้น็อก ที่จังหวัดนครปฐมนะครับวันที่สิบสองกรกฎาคมห้าหนึ่งครับหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่เจอกันครับห้าธันวาคมห้าสาม Nopparat แพ้น็อก ยกสามครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับแพ้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับในมวยรอบคุณสมิงขาวนั่นคือสถิติห้าครั้งที่เจอกันมาทั้งหมดครับ
ก็สรุปแล้วครั้งล่าสุดก็บอกว่า Nopparat นี่ไม่สมบูรณ์ งวดนี้นี่เต็มเหยียดเต็มที่ชนะเลิศรับไปหนึ่งล้านนะครับแล้วก็รถปิกอัพ Isuzu อีกหนึ่งคันเป็นรางวัลที่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับวันนี้ของมวยรอบ Isuzu เงินล้าน
ครับไปดูเส้นทางก่อนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ ยี่สิบห้าธันวาคมครับ Kem ชนะน็อก Nopparat ยกที่สามที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสิบห้ามกราคมห้าสี่ แพ้คะแนนสุดสาครสองกลิ่นมีครับ เป็นสถิติไฟเดียวที่แพ้ในรอบนี้นะครับ แล้วก็ สิบสองมีนาคมครับชนะน็อก กงจักรสอทวนทองยกสี่รอบรองชนะเลิศตัดเชือกครับสิบหกเมษายนชนะน็อกประกายแสงสิทธิ์อยกสี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ชนะน็อกเป็นส่วนใหญ่เลยคุณสมิงขาว
มาลุ้นกันบนเวทีแห่งความตื่นเต้นใครที่อยู่ข้างนอกนี่ไม่ต้องมาชมแล้วนะครับเข้าไม่ได้แล้วนะครับล้นหลามเลยทีเดียวแน่นขนาดไปหมดเลย
เต็มเอียดนะครับเต็มพื้นที่เลยครับเต็มพื้นที่ทุกตารางนิ้วของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับนี่คือมวยรอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกรอบหนึ่งของวงการมวยเมืองมวยรอบเมืองเมืองไทยครับ
มากรรมการพิจิตรพรหมคงนะครับ สับชก ไล่เลี่ยกันมากเลยคู่นี้ต้องยอมรับว่าสมราคาสมค่าตัวแล้วก็ฟอร์มการชกนี่ใกล้เคียงคู่ขี้กันมาก แล้วก็ผู้ชนะเลิศนะครับก็ตำแหน่งไทยไฟท์ข้างหน้าอีกด้วยนะครับ
ครับ นี่อดีตมวยเงินแสนนะครับอดีตมวยแม่เหล็กอดีตมวยชื่อดังวงการมวยเมืองไทยฝ่ายแดงเข้มเข็มขัดแชมเปี้ยนสี่เส้นเป็นเครื่องหมายการค้าการันตีครับ Nopparat Keatkhamtorn นี่ สามเส้นนะครับ ทั้งลุมพินีและก็ประเทศไทย
หลักๆของ Nopparat ก็คือขุนเข่ามีฉายาว่าขุนเข่าปักอกนี่ เข้มต้องระมัดระวังเรื่องนี้นี่ต้นๆมาดูว่าต้นกลางปลายนะครับคู่นี้มาเป็นคู่สมศักดิ์ศรีของคู่ชิงเลยทีเดียว
เจอกันมาห้าครั้งครับ Nopparat ชนะสองครั้งแรก แพ้สามครั้งหลังแต่ว่า โดนน็อกถึงสองครั้งด้วยกันครับหมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมา
ชีวิตจำกัดนะครับบริษัทของคนไทยเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนครับจึงให้ความสนับสนุนส่งเสริมศิลปะด้วยการมอบอุปกรณ์การฝึกซ้อมให้แก่โรงเรียนที่สนใจติดต่อขออุปกรณ์ฝึกซ้อมที่เวทีมวยสยามได้ตลอดเวลาครับ
มาลุ้นกันบนเวทียกสองแห่งความตื่นเต้นคู่ชิงชนะเลิศของมวยรอบ Isuzu ฝ่ายแดงคือเข้ม Sitsongpeenong น้ำเงิน Nopparat Keatkhamtorn คนละภาคฝ่ายแดงอีสานน้ำเงินใต้
เป็นการเจอกันอีกครั้งหนึ่งไฟที่หกในรอบชิงชนะเลิศ ใครชนะวันนี้เงินสดหนึ่งล้านบาทพร้อมกับตีตั๋วไปไทยไฟนะครับ มวยไทยนานาชาติระดับโลก ครั้งแรกบนผืนแผ่นดินไทยจัดครั้งที่ผ่านมายิ่งใหญ่ครับ นอกกับในครับเข้มนั้นมีหมัดมีศอกที่อันตรายใช่ไหมครับคุณสมิงขาว
แม่ใครๆก็บอกว่าต้นๆนี่อันตรายมากเลย มีทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็ครบเครื่องแต่ถ้าบอกว่าเอาไม่ลงเอาไม่อยู่ตีนปลายอะไรจะเกิดขึ้นคำถามอันนี้เกิดขึ้นมาเหมือนกัน
ต้องติดตามครับต้องติดตาม ขวายาวๆ Nopparat Keatkhamtorn ครับจากทุ่งสงนครศรีธรรมราช อีสานกับใต้นะครับ ชิงความยิ่งใหญ่ครับ บนเวทีนั้นพิจิตรพรหมคง
ต้องยอมรับว่าความตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็นักมวยไม่กลัวกันด้วย ซ้ายไปดอกหนึ่งของ Nopparat แต่ว่าจุดเปราะของ Nopparat นี่แฟนๆก็ที่บอกว่า Nopparat นี่ถ้าโดนจังๆมีโอกาสหล่นนะครับเพราะว่าโดนหมัดไม่ค่อยได้เหมือนกันเขาว่าอย่างนั้น
อืมเดี๋ยวต้องดูนะครับ Nopparat ซึ่งไฟนี้นี่มีเวลาเตรียมตัวหนึ่งเดือนเต็มๆเลยครับคุณสมิงขาว แล้วก็ล่าสุดนี่เสี่ยหมีธีรยุทธ์หอประเสริฐกิจในสนามเวทีมวยสยามอ้อมน้อยไปดูถึงค่ายเลยครับไปดูทั้งสองคนครับ
ก็เยี่ยมค่ายเยี่ยมชมของคู่ชิงชนะเลิศแล้วก็รองชนะเลิศด้วย Nopparat เริ่ม เปิดเกมที่ใกล้ขึ้นถ้าอยู่แล้วก็ใส่สวมหมวกปกป้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับสังเกตให้ดีว่าซ้ายของ Nopparat นี่ไม่ตกด้วย
วันนี้ต่อยด้วยความรัดกุมนะครับ พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวครับกระแทกหมัดซ้ายวางแข้งขวาติดบัง หนึ่งล้านครับพร้อมรถอีกหนึ่งคันโอ้ยเข้ม คืนทันควันเหมือนกันครับ Nopparat หมัดขวาเนี่ยครับระยะประชิดนี่ศอกนี่อันตรายครับ
เข้มนี่เคยแตกแล้วนะครับที่ชกมวยรอบ เคยแตกแล้วด้วยแต่วันนี้ยังโอ้โหคุณเข่าปากอกเขย่าเขย่าเขย่ารัดปีกด้วยเข้มเฉย
อ่า Nopparat ยังเชิงเลยครับยังเชิง เข้มขยับล่อหลอกจังหวะไม่โดนครับเสียหลักล้มไปเอง ลุกขึ้นมาใหม่ Nopparat ค่อยๆขยับเข้าหา เข้มกระแทกหมัดซ้ายยังต่อยแบบสบายๆนะครับ
เงินหนึ่งล้านบาทนี่กดดันทั้งคู่เลยทั้งรถปิกอัพ Isuzu อีกหนึ่งคันด้วยรวมแล้วมูลค่า ผู้ชนะเลิศก็รับไปล้านห้าพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมยกต่อไป
ครับเรากลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังอยู่กับท่านประธานบริษัทและท่านรองประธานบริษัทนะครับเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้ผมเองก็อยากทราบเช่นเดียวกันนะครับว่าท่านประธานมีความมั่นใจอย่างไรกับแชมป์ Isuzu ครับครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ระหว่างใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่จะก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์ไทยไฟท์ในปีนี้ครับ
えっと、来年と違って大きな人が今度はやってます。じゅういちがつにタイファイトの Final がありますけど、そこにきっとタイのチャ、あの、ここで決まったチャンピオンが行くと思います。チャンネルさんでまたやりますんで期待してください。
ท่านประธานบอกมั่นใจเต็มเปี่ยมนะคะ เพราะปีนี้นะคะนักมวยไทยนะคะในศึก Isuzu คัพนั้นมีร่างกายที่สมบูรณ์และมีน้ำหนักตัวมากขึ้น
อ๋อครับ
สามารถสู้กับนักชกต่างชาติได้แน่นอน
ครับ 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 ครับ
และเราอยากจะเป็นแชมป์ไทยไฟท์ปีนี้ ขอให้ติดตามได้ทางช่องสามนะคะ
ครับ ครับก็สองคนนี่แหละครับบนเวทีขณะนี้ยังไม่รู้ครับว่าใครจะเป็นแชมป์มวยรอบนี้และใครจะไปเป็นแชมป์ สองพันสิบเอ็ด ขอบคุณครับท่านประธานท่านรองประธานครับ
ท่านผู้ชมครับความตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจมาอยู่ที่ตรงนี้สองยก ถ้าบอกว่าจะออกคะแนนแล้วนี่ยังยังมองไม่เห็น มาลุ้นกันต่อนะครับความตื่นเต้นแล้วก็นักมวยก็ต้องกดดันด้วยเพราะว่าชนะเลิศรับหนึ่งล้านแล้วก็รถ Isuzu อีกหนึ่งคันรวมแล้วมูลค่าไม่ต่ำกว่าล้านห้าด้วยนะครับ
ต้องต่อยด้วยความรัดกุมนะครับ หนึ่งร้อย สี่สิบแปดนะครับ มวยรอบ Isuzu นัดชิงชนะเลิศครั้งที่ยี่สิบเอ็ดครับ ยาวนานแล้วครับสองทศวรรษ ฝ่ายแดงนั้นเข้มน้ำเงินนี่ Nopparat ผีผามไม่ได้เลยครับ ซ้าย
ครบเครื่องอยู่ที่แดง มีหมัดมีเตะขาน้ำเงินเข่า Nopparat เริ่ม เปิดเกมเดินแล้วตอนนี้เบียดติดโอ้ยศอกของเข้มแตกไม่แตกยังครับ
Nopparat นั้นเคยโดนศอกของเข้มแตกเละเทะมาแล้วนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับอ่าโดนแข้งซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับโอ้โดนศอกครับระยะประชิดครับ
โอ้โห
โดนศอกอีกแล้วครับ Nopparat แตกไหมครับ แตกด้วยครับแตกด้วยครับแตกเยอะเลยครับ แตกเยอะเลยครับ
เดี๋ยวขอภาพครับขอภาพอีกทีครับขอภาพอีกทีครับ ขอภาพเจ๋งๆอีกทีนะครับโอ้โหดอกนี้นะครับ Nopparat เรียบร้อยเลยดอกเดียวเลยนะครับ นี่ทีมงานของ Kem Sitsongpeenong นะครับ โอ้โหดูต้องยอมมริสิทธิ์พ่อแดงอ่ามาดูภาพชัดๆนะครับ ปั๊บ โอ้โห ทีเดียวเลยนะครับ ที่โอ้โห เรียบร้อยทัดมาลาเรียบร้อยเลย แตกด้วยน็อกด้วยนะครับ
แสกหน้าเลยครับคุณสมิงขาวดูครับกล้ามากนะครับเข้มใจถึงมากเนี่ยครับ
โอ้โห
แสกหน้าทีเดียวเลยครับแล้วแตกเยอะเลยครับ
โอ้โห นี่ดูดูอีกมุมอีกมุมปั๊บโอ้โหขนาดปิดปิดนะครับ ศอกซ้ายของเข้มเรียบร้อยเลยดอกเดียวเลยนะครับไม่เหลือไม่หลอเลยทีเดียว
ใครจะคาดคิดว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะครับแล้วก็ถือได้ว่าทาง Nopparat เองก็สู้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่า Kem Sitsongpeenong ครับคือแชมเปี้ยนมวยรอบ Isuzu ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด และจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปชกในศึกไทยไฟท์ สองพันสิบเอ็ด ครับโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญมิสเตอร์ฮิโรชินาคางาวะประธานบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลจำกัดครับได้ขึ้นมอบรางวัลครับมีมากมายครับนี่คือแชมป์ Isuzu ซูเปอร์ไททาเนียมครับเป็นเข็มขัดแชมป์หนึ่งเส้นครับ นี่คือสุดยอดปรารถนาของคนที่มีอาชีพชกมวยนะครับ และรางวัลต่อไปครับนะครับเป็นกุญแจรถนะครับ กุญแจรถปิกอัพรุ่นยอดนิยมครับ Isuzu D-Max Spark Super Titanium หนึ่งคันนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นอยู่ในข้างล่างนี้ครับยังไม่หมดครับ รางวัลต่อไปครับเป็นเงินสดหนึ่งล้านบาทครับ และสำหรับรองชนะเลิศครับมาก็ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าถูกหามเข้าส่ง